ไม่ไงอย่าปีปึ๊กเลยเยียบคุยมัน นะรูปเลย ไม่ไม่กับบ้านเคยมั้งมันเคยนี่
มือเบอร์ติดมั้ยเบอร์เอ้ยเนาะ เสริม อืม เคยเบอร์เคยเลขเอ้ยกับมือเด้อเห็นเบอร์เห็นเลขอีหยังกับเบิ้งเอาเองเด้อ แม่ใหญ่เดียวพ่อใหญ่เดียวเบิ้งเอาเองเด้อครับเด้อ
เข้าเข้าอูรถเลยนะ เข้าเข้าอูรถ
อืม ไม่รู้มาแต่ไหนเดินเข้ามาในบ้านเดินเข้ามาในอู่ เตา เตาพันปีนะครับ นี่แหละไทยโยนเสาเรียกอันทุยหน่อยปุ้นเสาตัวนี้
บื้อเก่ง
ปุ้นเสาฮะ
สิบห้าสิบหก
เนิกหรือเตา อีนาเลขเอิญเคยเด้ เมียนดวงมันโอ้ยตะกี้แต่เอิญบ้านเคยเลขขึ้นโอ้ยเด้
ที่ก็ที่ไหม
บ้านเลขที่เก้าสอง บ้านเลขที่เก้าสองนะครับบ้านเลขที่เก้าสอง เพื่อมีลุ้นนะครับ